สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับช่องบ้านบ้านรีวิวบายฮอนเองครับ สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่พุทธอุทยานมหาราช วชิรธรรมารามนะครับ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอมหาราช จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ สถานที่แห่งนี้นะครับ ก็จะมีหลวงปู่ทวดนะครับ องค์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับ ก็องค์หลวงปู่ทวดนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีจุด ให้ถ่ายรูปนะครับ ข้างในนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ มีจุดให้ถ่ายรูป มีตลาด ตรงนี้นะฮะด้านหลัง ให้เดินเลือกซื้อนะครับ ขนมนะครับ ของฝาก เดี๋ยวเราไปเดินดูตลาดกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าตลาดนะครับ แล้วก็จะไปที่หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 7:40 นะครับ ก็ยังเช้าอยู่นะครับ นี่นะฮะร้านค้าก็จะมีพวก ไข่หมึกทอดนะครับ ร้านสมุนไพรนะครับ ราคาตามนี้เลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นร้านเรืองหมูหมูนะครับ หมูทุบนะครับ กล่องละ100ซื้อ10แถม1นี่นะครับ อ๋อ ทุบที่ หน้าร้านเลยนะครับ เดี๋ยวเราแวะกลับมาดูอีกทีดิ ไปเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันก่อน ร้านนี้ก็จะขายโมบาย ของเล่นเด็กกลองนะครับ ดูกระปุกออมสิน กระปุกเก็บตังค์นะครับ อันนี้ขนมสามเกลอไส้งาดำถุง50 บาท ก็น่าจะทำกันสดๆใหม่ๆที่ร้านเลยเนาะ นี่นะฮะ ทำกันที่ร้านเลย แล้วก็จะมีร้าน อะไรเนี่ย น้ำแข็งใสนะครับนมสด ร้านอลันผ้าไหม โอ้เป็นเสื้อผ้าของ เด็กเล็กๆนะครับของผู้หญิง ก็มีข้างบน น่ารักสวยๆนะครับ หรือจะเป็นของผู้ใหญ่ก็มี ตัวนี้ก็สวยนะเนี่ยครับ ราคา120 บาท ตอนนี้เราก็มาเลือกซื้อ กางเกงกันอยู่นะครับของเด็กๆ
Okay.
โอ้ร้านนี้แม่ค้าใจดีนะครับ ลดราคาให้เลย ก็ได้ของฝากแล้วนะฮะไม่ใช่ของฝากนะครับก็ได้ของแล้ว ร้านต่อไปนะครับ ก็จะเป็นร้านรองเท้าคู่ละ100 บาททั้งร้านเลย โอ้ก็อยู่ใกล้ๆกับร้านขนมนะครับ ร้านหมี่กรอบ กล่องละ35 3 กล่อง100รสโบราณ อันนี้สีส้มกับสีเหลืองนี่ต่างกันยังไงครับ อ๋อนี่รสโบราณครับ สีเหลืองก็เป็นสับปะรดครับ อ๋อ เผ็ดไหมครับเนี่ย อ๋อครับ ออกรสชาติหวานๆอย่างเงี้ยเปรี้ยวเปรี้ยวเนาะ ครับ ชื่อร้าน ตันหยงนะครับ หมี่กรอบ ต่อไปเป็นร้านกะละแมเมืองใต้นะครับ ผมเมื่อกี้ยังเห็น พ่อค้าเขากวนอยู่เลย ทำกันสดๆเลยนะครับที่นี่3 ห่อ 100พุทรากวน ต่อไปก็เป็นร้านปลาหวานแม่กอง โอ้โหเป็นกองเลยครับ ไม่ใช่แม่กองอย่างเดียวนะครับที่ร้านก็กอง ครึ่งโล70 บาท ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ร้านนี้หมูยออุบลนะครับ กุนเชียงหมูแหนมนะครับ เดี๋ยวเราก็มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ กะโหลกกะลานะครับชาม15 บาท นี่นะครับเดี๋ยวดูหน้าร้านเขาก่อน นี่นะครับหน้าร้าน ก๋วยเตี๋ยวกะโหลกกะลาชาม15 บาท อ๋อนี่นะครับ เมนูก๋วยเตี๋ยว ชามละ15 บาท เอาก๋วยเตี๋ยวสูตรต้มยำสุโขทัยครับ
เส้นอะไรคะ
เอาเส้นเล็ก
เล็กหมูน้ำตก กี่ชามคะหนึ่งชาม ของเด็กหรือของผู้ใหญ่ของเด็กของเด็ก ไม่ใส่พริกนะคะ ค่ะ ผักใส่ได้นะ ใส่ได้ค่ะ อันดา
เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ดีกว่าเมื่อกี้สูตรต้มยำสุโขทัยอะครับที่เอา2อะเหลือ1แล้วก็เปลี่ยนเป็น หมูน้ำตก
เส้นเล็กนะคะ
ครับเส้นเล็ก
Okay.
1
เอาแค่นี้นะคะ ค่ะ ขออนุญาตเก็บค่าน้ำซุปไทยก่อนนะคะ20 บาทค่ะ
อันนี้บรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็มีข้าวมันไก่ด้วยลาบน้ำตกก็มี มาแล้วนะครับ อันนี้อะไรฮะ
อันนี้น้ำตกค่ะ
หมูน้ำตกใช่ไหมครับ
เล็กน้ำตกด้วยค่ะแล้วก็เล็กตก
อันนี้ของเด็ก
ใช่ ไม่ผักใช่ไหมล่ะคะ
มาแล้ว อันนี้เป็นอะไร เย็นตาโฟเส้นใหญ่ อันนี้เป็น ต้มยำสุโขทัย อันนี้เป็นต้มยำสุโขทัยนะ ก็จะมี ถั่วลิสง เดี๋ยวจะมาชิมรสชาติก่อน เมื่อกี้ลองชิมรสชาติต้มยำสุโขทัยแล้วก็ หมูน้ำตก ขอบอกเลยว่าไม่ต้องปรุงเพิ่มครับเข้มข้น
Okay.
เข้มข้นถึงใจอยู่แล้ว เดี๋ยวขอ เวลากินก่อนนะครับ เย็นตาโฟเป็นยังไงบ้าง ไม่ต้องปรุงเพิ่ม ก็กินอิ่มกันไปแล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ กะโหลกกะลาชาม15 บาทก็เส้น เหนียวนุ่มนะครับอร่อยครับ ต้มยำก็อร่อยนะครับไม่ต้องปรุงส่วน น้ำตกก็จะรสจัดนะครับไม่ต้องปรุงเหมือนกัน
ทองมีแต่ว่าไม่ได้ไปหา
แล้ว เดี๋ยวเราเดินดูตลาดกันต่อนะครับ ก็จะเป็น ร้านข้าวแตนนะครับน้ำแตงโมน้ำผึ้ง35 บาท3ห่อ100แล้วก็มีร้านขายปลาช่อนปลาสลิดแดดเดียวนะครับ นี่เลย เกี๊ยวหมูสลง อ่อนช้อย เกี๊ยวหมูสลง ชุดละ50 บาท อ๋อ ก็เป็นหมูทอดพันเกี๊ยว น่าจะ อันนี้ถั่วกรอบแก้ว แล้วก็มีร้านไอติมด้วยนะครับแต่ตอนนี้ยังเช้าอยู่ แล้วฝนก็ตก ร้านไก่ตุ๊ก ไก่ทอดแน่ๆเลย ขนมตะโก้โบราณ ชุดละ20 บาท มีไส้เผือกมันมะม่วง สมหวังใบเตยข้าวโพดสาคูมะพร้าวอ่อน นี่นะ ร้านขนมเบื้องยวน ทำสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวแม่ค้า ให้ดูข้างในด้วย นี่นะครับมีอะไรบ้างครับเนี่ย
มีถั่วมีผักกาดสับมีเต้าหู้แล้วก็มีหน้ากุ้งจ้ะ
อ๋อ อันนี้อะไรแป้งผสมไข่ใช่ไหมครับ
ไข่ค่ะไข่
ไข่
จ้ะ
ไฟอ่อนๆเลย
ใช่ค่ะต้องทำไฟอ่อน
อ๋อแล้วก็ห่อ
กรอบนอกนุ่มใน
ครับ อ๋อเป็น ของทอด
ทอดให้กรอบข้างนอกข้างในนุ่ม
อืม
เบื้องยวนร้อนๆใช่ค่ะน้ำอาจารย์ค่ะ
อันนี้เครื่องเคียงใช่ไหมครับอันนี้ อ๋อ นี่นะครับ
มีแตงกวา มีหอม มีพริก แล้วก็มีน้ำอาจารย์
อ๋อ อ๋อแล้วพลิกกลับนะครับก็ใครที่มาก็มาซื้อนี่นะครับขนมเบื้องยวนนะครับแล้วก็ไปนั่งกินตรงนี้ก็ได้มีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งอยู่นี่ เออบรรยากาศดีนะครับมีต้นไม้ ใต้ต้นไม้เย็น ร้านนี้ก็ร้านปลาร้า อะไร ปลาร้าสับ น้ำลายสอนะครับอ๋อปลาร้าสับน้ำลายสอ นี่นะครับ มีปลาร้าหยอง ปลาร้าหยอง ปลาร้าทอดกรอบก็มีครับ อันนี้ขายยังไงครับเนี่ย
ข้างล่าง35ค่ะ 3 ปุก
อ๋อ
100ข้างบน50 กระปุกใหญ่ครึ่งโล100
ครับ
บาท
อ๋อ35 50แล้วก็ข้างบนครึ่งโลนะครับ100 บาท แล้วก็มีปลาส้มด้วย นะครับ2ตัวละ50 บาท2ตัว100ส่วนร้านนี้ร้านขายไข่ย่าง นี่สมุนไพรไทยนะครับ แล้วก็มีร้านขายเครื่อง ทองเหลือง โอ้ เป็นกระทะ เป็น อะไรอะครับ เนี่ย เอาไว้ใส่น้ำมนต์ ตักบาตรถาดเนี่ยนะฮะ โอ้ร้านขายของเด็กก็มีนะครับ รถโมเดล นี่นะครับใครรู้บ้างว่าอะไรนะครับ ผลไม้ของไทย เฉลยเลยมะขวิดนะครับ นี้เป็นร้านขาย ผัก พื้นบ้านครับ อันนี้ร้านขายน้ำตาล มะพร้าวนะครับ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลอ้อย ร้านมันลังนก ร้านขายอุปกรณ์จักสานก็มีนี่นะครับ ก็มีราคาติดเลย อันนี้120 บาทนะครับ ตะกร้า นี้270ใบใหญ่อยู่270อันนี้ก็ลายสวยๆเลย อันนี้420 บาทลายสวยๆ ก็เป็นสินค้าของชุมชนนะครับ และอีกร้านหนึ่งนะครับบ้านคิตตี้นะครับสำหรับ ชาวสาวกคิตตี้ต้องชอบแน่ๆครับสำหรับร้านนี้ สีชมพูทั้งร้านเลย ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขามาถ่ายรูปกัน นี่นะครับ เฮ้ยมีห่านด้วย ตัวใหญ่มากเลย ก็ตรงนี้เขาก็มาให้อาหารปลากันด้วยนะครับตรงเนี้ย ก่อนที่จะถึงองค์ปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ เราก็จะมี ที่ร่วมทำบุญกันนะครับ นี่นะครับที่ทำบุญของพระประจำวันเกิดนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ก็ ตรงนี้ก็จะ นี่นะครับ นี่นะครับไอ้ไข่ นี่นะครับ นี่นะครับก็จะมีคาถาบูชาไอ้ไข่ศิษย์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ ก็จะมี องค์พระแก้วมรกตนะครับด้วยนะครับในสถานที่แห่งนี้ แล้วก็จะมีที่ให้เช่าบูชาด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็น ผ้ายันไอ้ไข่นะครับ นี้เป็นองค์ ไอ้ไข่ นะครับ ราคาบูชาตามนี่เลยนะครับ แล้วก็หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ เหรียญก็มีนะครับ ราคาตามนี้เลย
นะคะ ขนมไทยโบราณครับพี่เด็กๆทานได้นะ ขนมชั้นใบเตยอร่อยครับ เชิญครับถูกใจไหนเชิญซื้อกันไปนะครับไหนๆก็มีโอกาสแวะมาตลาดหลวงปู่ทวดกันแล้วนะครับ
ก็ฝากอุดหนุนหน่อยนะครับ
จ้าสนใจถูกใจเชิญเลยครับพี่
ร้านนี้
ของฝากจากเมืองโบราณครับเป็นขนมสูตรคุณยายนะครับสูตรดั้งสูตรเดิมนะครับแป้งโม่เอง เดี๋ยวขากลับเชิญเลยครับป้าไหว้พระเสร็จแล้วอย่าลืมกันไปครับ
นี่ครับ ขนมสูตรคุณยายนะครับสินค้า Otop นะครับ ไปจะไปกันต่อ ก็ตอนนี้ก็ จะถึงปากทางเข้านะครับแล้วนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็ช่วยกดถูกใจให้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็ขอเชิญชวนนะครับ มาเที่ยวกันนะครับ เป็นการอุดหนุนสินค้าของพ่อค้าแม่ค้าของคนไทยด้วยกันเองนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ และฝากกดแชร์ด้วยถ้าเห็นคลิปนี้ มีประโยชน์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ